ขอถวายความเคารพ พระเถรานุเถระ ผู้เป็นสังฆชินบุตรพุทธชิโนรสที่เคารพทุกรูป ขออนุโมทนาบุญ ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย โบราณกล่าวไว้ว่า วิสาสาปรมายาติ ความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่ง เพราะท่านทั้งหลาย ให้ความกรุณา ให้ความเมตตา ให้ความเกื้อกูล ให้ความเป็นมิตรสหาย ยาวนานเป็นที่สุด ว่ากันว่า คนเราที่จะคบกัน หากว่าไม่มีความผูกพันต่อกัน ไม่เคยเป็นมิตรกันในอดีต แป๊บเดียวก็ต่างคนต่างไป แต่คนบางคน มีความผูกพันกันยาวนานข้ามภพข้ามชาติ เจอทีไรก็มีความรู้สึก เป็นความสุข เป็นมิตร ให้ความสบายใจ อย่างที่ท่านทั้งหลาย ได้มีโอกาส ช่วยงานการพระศาสนาบ้าง ช่วยงานการวัดไตรมิตรวิทยารามบ้าง ช่วยงานคณะสงฆ์บ้าง ดังที่ท่านทั้งหลายมี เสมือนหนึ่งว่า เราเป็นญาติกัน เข้าใจวิถีชีวิต เข้าใจในวงจรของความเป็นมาและเป็นไป ของพระสงฆ์ในศาสนา ท่านทั้งหลาย เสมือนญาติ เสมือนพี่ เสมือนน้อง ทำให้มีนิยามในชีวิต ดี ช่วย รัก เสมอต้นเสมอปลาย หมายความว่า คิดดี พูดดี ทำดี ความรู้สึกดังกล่าวนี้ มันจะทำให้ วันนี้ดี เมื่อวานนี้ดี พรุ่งนี้ก็ดี คนเรา ใจคนไม่แน่นอน ก็อาจจะไม่ดีวันนี้ พรุ่งนี้เขาอาจจะดีก็ได้ เพราะฉะนั้น แก้ที่ตัวเรา ดีอย่างเดียว ช่วย มีอะไรก็ช่วยกัน เอื้ออาทรกัน เป็นเสน่ห์ของชีวิตที่น่าอนุโมทนา หลวงพ่อท่านบอกว่าเป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ รัก ให้ความจริงใจกับคน รักคนด้วยหัวใจ ไม่อย่างอื่น ไม่ได้มีความรู้สึกอย่างอื่นนอกจาก ช่วยเหลือกัน เป็นกัลยาณมิตรต่อกัน และสำคัญที่สุดความเสมอต้นเสมอปลาย ทุกอย่างนั้น รวมไว้ในวิสาสาปรมายาติ ความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างนี้ วันนี้ เป็นวันที่สองสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอขอบคุณ ความเมตตาของคุณพ่อดำรง คุณแม่สมหวัง ปัทมาลี ทำให้ชีวิตมีในวันนี้ ขอแบ่งบุญทั้งหมด ให้กับกัลยาณมิตร ผู้เอื้ออาทรรักผูกพันเข้าใจซึ่งกันและกัน รัตนตยานุภาเวนะ สัพพะเทวานะเตชะสา อุปันโนโควิโตโรโค สยามรัฐเทวินัสสันตุ ราชปุญญานุภาเวนะ ทะสะปารมิตาหิจะ อาโรคิยะสุขันเจวะ สทาโสธีภวันตุเต ขออานุภาพคุณคุณพระศรีรัตนตรัย เดชของเทพยดาทั้งหลาย ขอโรคโควิดที่เกิดขึ้นแล้ว จงสูญหายในสยามประเทศ ด้วยอานุภาพบุญของพระราชา ด้วยบารมีที่บำเพ็ญบำเพ็ญทั้งสิบทัศ ขอ เราท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้มีความสุข กายสบายใจปราศจากโรคภัย ประสบความสำเร็จในชีวิต และด้วยหัวใจนี้ ขอขอบคุณเพื่อนตายในชีวิต ขอขอบคุณกัลยาณมิตรผู้ชิดใกล้ ขอขอบคุณทุกท่านที่มีน้ำใจ อวยพรให้ ท่านผาสุขทุกวันคืน ขอบคุณ ขอบคุณ และอนุโมทนาขอบใจ เงินทองไหลมานะชาลีตี